ปัญหาการนับสังคายนา น่าสังเกตว่าแม้ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทด้วยกันโดยเฉพาะไทยพม่าและลังกา ยังนับครั้งการสังคายนาไม่ตรงกัน เนื่องจากการสังคายนาบางครั้งไม่เป็นที่ยอมรับของประเทศอื่น สรุปการนับสังคายนาของประเทศต่างๆดังนี้ หนึ่ง ประเทศศรีลังกา ยอมรับการสังคายนาสามครั้งที่ประเทศอินเดีย และนับจากสังคายนาที่ประเทศของตนต่อมาอีกสามครั้ง ครั้งที่หกหรือครั้งสุดท้ายของลังกา กระทำเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก ที่รัตนปุระประเทศศรีลังกา พระหิกขะทุเวสิริสุมังคละเป็นประธาน กระทำอยู่ห้าเดือนจึงสำเร็จ การสังคายนาครั้งนี้เป็นที่รับรู้กันเฉพาะในศรีลังกาเท่านั้น สอง ประเทศพม่า นับสังคายนาที่ทำที่อินเดียสามครั้งแล้วนับครั้งที่สองที่ทำที่ศรีลังกาเป็นครั้งที่สี่และมีเพิ่มครั้งที่ห้าและหกที่ประเทศพม่า คือสังคายนาครั้งที่ห้าทำในรัชสมัยพระเจ้ามินดง พระชาคราพิวังสะพระนรินทาพิทชะและพระสุมังคละสามีผลัดกันเป็นประธาน ท่ามกลางที่ประชุมพระและคฤหัสถ์ผู้แตกฉานในพระไตรปิฎก สองพันสี่ร้อย ท่าน กระทำอยู่ห้าเดือนจึงสำเร็จ สังคายนาครั้งนี้มีขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ สังคายนาครั้งที่หก เนื่องในโอกาสฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษของพม่า รัฐบาลพม่าได้เชิญผู้นำชาวพุทธต่างประเทศโดยเฉพาะสายเถรวาทเข้าร่วมด้วย จุดประสงค์ของการสังคายนาครั้งนี้เพื่อพิมพ์พระไตรปิฎกพร้อมอรรถกถาและคำแปลเป็นภาษาพม่า ได้ทำอยู่สองปีคือระหว่าง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสร็จแล้วได้แจกจ่ายพระไตรปิฎกฉบับอักษรพม่าไปยังประเทศต่างๆด้วย สาม ประเทศไทย ยอมรับการสังคายนาที่ทำตามกันมาโดยลำดับถือว่าเป็นประวัติที่ควรรู้เกี่ยวกับความเป็นมาแห่งพระธรรมวินัย ในหนังสือสังคีติยวงศ์รจนาเป็นภาษาบาลีโดยสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดพระเชตุพนรจนาเมื่อครั้งยังเป็นพระพิมลธรรม ในรัชกาลที่หนึ่ง ได้จัดลำดับสังคายนาไว้เก้าครั้งคือ สังคายนาครั้งที่หนึ่ง สอง สามทำในประเทศอินเดียดังกล่าวแล้ว สังคายนาครั้งที่สี่และห้าทำในประเทศลังกา สังคายนาครั้งที่หกทำในลังกาเมื่อพุทธศักราช เก้าร้อยห้าสิบหก พระพุทธโฆษาจารย์ชาวอินเดียได้แปลและเรียบเรียงอรรถกถาจากภาษาสิงหลเป็นภาษาบาลีในรัชสมัยพระเจ้ามหานามะ การสังคายนาครั้งนี้ไม่ได้ชำระพระไตรปิฎกหากแต่ชำระอรรถกถา ทางลังกาจึงไม่นับเป็นการสังคายนา สังคายนาครั้งที่เจ็ดทำในลังกาเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด พระกัสสปะเถระเป็นประธาน ได้รจนาและชำระคัมภีร์ฎีกาต่างๆร่วมกับภิกษุผู้เชี่ยวชาญพุทธธรรมกว่า หนึ่งพัน รูป สังคายนาครั้งที่แปดทำในประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช สองพันยี่สิบ ในรัชสมัยพระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนา มีพระธรรมทินนเถระเป็นประธาน ร่วมกับพระเถระหลายร้อยรูปที่วัดโพธาราม ทำอยู่หนึ่งปีจึงสำเร็จ สังคายนาครั้งที่เก้าทำในประเทศไทยในรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด พระเถระ สองร้อยสิบแปด รูป ราชบัณฑิตคฤหัสถ์ สามสิบสอง คน ร่วมมือกันทำเป็นเวลาห้าเดือนจึงสำเร็จ